ส่วนมนความเพียรบ้ายครูครั้งที่9วันที่11บเอข้าพเจ้านายอาัิศ์แชลิ้มขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตตน้้ะมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอจริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มี สมาธิจดจ่อในขลาพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเกินสมันตาจักกะวาเจสุอัตตลาขะชันตุเทวตาสาัทธรรมมุนิลาชิสะสุนันโต ข่าโมขะทังสักเคกาเมจัลุเปสิริคิริสิขละละตเตจันทะริเควิมาเนทีเปลัดเทจะคาามตะลุวนะขาานขะหเนเคหวัตถุมหิงเคเต กุมาจายันตุเทวาชลาภะทละวิสเมยักขะคันทัพพะนาคาติดจ,จันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสาธุโเมสุนันตุ ธรรมสกาโลอายันมาทันตาธรรมสกาโลอายันมาทันตาธรรมสกาโลอายันมาทันตาอิมินาสการเลนะพุทธังอภิปุถยามะอิมินาสการเลนะทำมาอภิปุถยามะอิมินาสการเลนะสังฆังอภิปุถยามะนำโมรสัร์ขงโตนาโตสมาธรมปุระสะเออังสัมมาธพรมโวภาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิ สวาสาโตัพระครวตาธรรมโมธรรมังนมัสสามิสุปฏิปันโนพระครวตัวสาวกาโคโคสังโฆสังฆังนามามินโมตัสสะพระครวตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสาสะภะคะวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ุทธังสันนังกชามีธรรมังสรนนังกชามิสังคังสรนนังกชามีทุติยามปีพุทธังสันนังกชามีทุติยมปีธรรมังสรนนังกชามีทุติยามปีสังคังสรนนังกชามิตัดยามปีพุทธังสันนังกชามิตัดยมปีธรรมังสรนนังกชามิตัดยมปีสังคังสรนนังกชามินาธิมีสันนังอันยังพุทโธมีสันนังวังเอเตนะสักเจนาโสทิมีโหตุสักพะทา นัตถิเมสานังอัญยังธทมโมเมสานังวลังเอเตนะสต์เจนวัดเชนาศษษานทิเมหโธตุสัพพทานนัตถิเมสานังอัญยังสังโฆเมสานังวลังเอเตนะสต์จะวัดเชนะโสทิเมหโธตุสัพพทานเอวมัมเมสุตังเอกังสมายังภะคะวาสักเกสุวิหะลาติกะปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัททิปัจ,จะมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเทเหวะอรหันเตหิทัสสะหิงจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปฏิตาโหณติภัพ ขวันตังทัศนายาภีรูสังคจะอัทโคจัตุนนังสุทาวาสก,กายิกานังเทวานังเอตะพภูสิยังโขภัควาสักเกสุวิหะละติกะปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมะหาตาพิขุสังเคนะสัจจรั ม hi, ัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอะรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยวิยเยนะสันนิปติตาหุมติภคะวันตังภัะทัสสายะภิกขุสังฆะยันุนนไมยัมปิเยนะ ภควาเตนุปสังกะเมยามอุปสังกะมิตตะว,วะภควาโตสันติเกปตเจกะคาถาภาสิย,ยามาติอัตโคตาเทวตาสยะถาปินามะภละวาปุริโสสัมมะชิตังวา ภาหังภาษาเลียภาษาลิตังวาภาหังสัมมิเชยยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภะคะวโตปุริโตปะตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาทิเทตวาเอตมันตัง ภักถังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระวันพระวัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสามัมมโยปะวะนิสมิงเทวกายาสมาคตาอักตามะหาอิมังธรรมะสมัมยักยัง ทากิตาเยวะอัปลาชิตะสังมันติอัทโขอัปปลาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตะตะละพิขวูสัมมาทังสุจิตตังอัตโนสุสุตระละกมามังสุสาลทีวะเนตานิ คะเฮตะวาอินทริยานิลักขันติปัติตาติอาทะโคอัปปาาเทวตาภะเขวะโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปณีคังอินทะสิขีลังโอหะ สมัมมาณีชาเตจย,ยันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัทโคอัปปาาเทวตาพระพวโตสันติเกีิมังคาทางอภาสิีเยกิเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตขะนิสันติอั พายะภูมิงปะหายะมะมานุสังเทหังเทวกายะกายังปลิปูเลนสันติติอัทโคอะขวาพิขุอามันเตสิเยุยูเยนะพิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติ ตถาคตังทัสสายะภิกขุสังฆะเยปิเตภิกขเวอะเหสุสุงอะตีตัมมัฏนานัล,ลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตะเอตะปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปฏิตาโหะเฮสุงเสยยะถาปิไมยะหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคาตะมัทานังอะะหันโตสัมมาสุทธ,ธา เตสัมปีภควันตานังเอตัปละมานยวีวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมย,ยะหังเอตละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตานิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทศส,สามนิพิเคเวเทวากายานางังนามานิตังสุนันทะสาธุกังมานะสิกาโลทะภาศิสามีเตเอวันพระเตติโคเดพิขุภคะวโตปัตจะโสสุภคะวาเอตตทะโวจะ สิโลกาม,มนุกัสสามิจะทะกุมมาตะ,ตะตะสิตาเยสิตาสิลิขรัลังปะนิหะตัตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะลัลลีนาโอมะหังสาภิสัมพุโนโอทาปะมะนาสาสุทาวิปสัสน,น,ะะนาวิลา เพยโยปะจะัตสะเตยตตะวาวะเนกาปิละวันทเวตะโตอะมันตะยิสันธาสาวะเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาาทะพิกขวโวเตจะอาปะอาตะปะมะกะลุง สุตวาพุทธะศา,าสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสมังนังอภเพเกสะตะมะทักขงสหัสสังอัทธสัตตะลิงสะตังเอวังเอเกสหัสสานัง อมานุสานะมัทธสุงอัเปเกนันตมะทักพุงทิสาสัพพาผูตาอหงตัจจัสัพังอภิยายะวะวิขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสันธา สาวกเกสาสเสนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณาถะพิกโวเยโวหังกิตตยะสามิคิลาหิอนุปุพาโลภะโสสัตตะสหสาวะยาขายักขากุมากาปิละวันทวา อิทิมันโตชุจิมันโตวันนวันโตยัสสินโนมทัมนาอภิกามุงพิคุณนางสมินตังวลังชาสหัสสาเฮมะวตายาขานาณนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุจิมันโตวันนวันโตยัสสินโนมทัมนาอภิกามุงพิคุณนางสมินตังวลังตาตาขิริตีสหัสสายาขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุจิมันโตวันนวันโตยัสสินโนมทัมนาอภิกามุงพิคุณนางสมินตังวลัง อิเจเตโสจะสัสสะหัสายักขานานตะวันิโนอิทิมันโตจชุติมันโตนวันโตยัสโนมัทมนาภิกขมงภิกขุนังสมินตังวลังเยสามิตาปัจจะสตายักขานานตะวันิโนอิทิมันโตจชุติมันโตนวันโตยัสสโนมัทมนาภิกขมงภิกขุนังสมินตังวลังกูกิโลลาชะขะหิโกเวสุและสะนิเวสานังพิโยนังสะตสะหัสัง ยักขานังปริยุปาสาติกุมพิโลราจากขาฮิโกโ,โาาสภาขะสัมมินจิงวังปุริมรจาจัะทิสังราชาทัตตะโถโปะสาสาติคันทันพานังอะธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตัสสะพะหาโว อินทนามามหิตพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโถยสัจินโอมธัมนาทิกะโงทิคุณังสมิงตังวลังทาขินัตจะจีสังราชาวิรุจจะโหจะปัสสาสติกุกันทานังอภิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปีตัสสะภะหะโวอินทานามามะหัตถลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินนมุธมนาอภิกรมุงพิคุณนังสมินตังวลังปฉิมัจจะที่สังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอัจิปฏิมหาราชายัสสิโสปูตาปิตัสสะพระหโบอินทะนามาะหัดพลาอิท um. ิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินนมุธมนาอภิกรรมุงพิคุณนังสมินตังวลังอุตารัจจะ ชี่สังราชากุเวโลตัดปะสาสติักขานังอภิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตัสสะพระหาวูอินานามามาหาพราอิทิมันโตชุติมันโตว,วนวันโทยสัสินโมธัรมนาอภิกรมุงทิ่กุนังสมิงตังวะลังปุริมาทิสังทะตะลาะโทจะทักเนททักขิเนนะ วิลุจะหะโกปัฉิเมนะวิรูปะโคกุเวโรอุตตะลังชิสังจิตจัตตาโลเตม,มหาราชาสมันตาจตุโลธิสาทัทะละมหาอัททางสุวเนกาปิละวันทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจะนิกาทาสามายากูเตนถุเวตุเตนถุวิรูบิภูจะวิภูโตสหะจันทะโนกามะกามะเศโษจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมะโยจะเทวะสูโตจะมาตะลิจิตตะเสนจะคันทะโพนาโจราชาชโนสัโพ,พาคูปัจจะสิขโขเจวติมพะรูปุริยะวัชชาสะวัชชา เอเตจันเยจะราชาโนคันทภาสหราชุพิโนโมทนามาอภิกามุงพิคุนังสมินตังวลังอัฐาคูนาทะสานาคาเวสาลาสหตัชากากรรมภะละสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยานุนา ทัตตะลัทธาจะอาคูนาคายะส,สสิโนเอลาวันโนมหานาคโคโสปาคะสัมมินติฟลังเยนาคะราเชสหะสาหัลันติพิภาพิชาปักขิวิสุทธจังขุงเวหายาสาเตมวนามะชะ ตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภิยันตะทานาคาลาชานามาสิสุปันนาโตเขมามะกาสิพุทโธสนะหาหิวาจาหิอุปวะหันหะ ยันตานาคาสุปันนาสหัสสะัละหะมะกังสุพุทธังชิตาวะชิลาหันเทนะสุมังังอสุลาสิตาพาตะโลพาตะโลวาสะวัตเฉเตอิทิมันโตยาสสิโน กาลกัญชามหาภิสมาอสุลาธานเวคภาาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโธะม,มุจิสหสัตจะพระลิปุตานังสัพเเวโลจนามกาสันนิหิตวาพระลิงเสนังลาหุปะตะมุ ปาคมุงสม,มโยธานิพัฒนเตพิกุนังสมินตังวลังโอโปจเทวาปัตวีจะเตโชวาโยตทาคมุงวรุนาวรุนาเทวาโสโมจะ ยะสัมสาส,าสาหะเมตตากรุณาการิาก,ากาอาคูเทวายะสัสิโนทัสเสเตทัสสธากายสาสัพเพนานาตัตวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโถยะสัชิโนโมทมะนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิงตังวะลังเวนโทจะเทวาสาหาลีจะอาสามาจัทุเวยามา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานะขันตานิปุรักขิตาวาอาคูมันทะวะลาหากาวสูนังวาสาโวเโสโศสกปาคาปุริโทโธ ทะเสเตทะสทากายาสภีนานตวันโน,โนอิจิมันโตชิติมันโตวนวันโทยัสสิโนโนมุธมานาอภิกรรมงพิกุนางสมินตังวลังอาถาคูสหภูเทวาสลามะขิสิขาลิวะอะลิทกาจะโลชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวัลุนาสหาธรรมาจะอุอจุตาจะ อเน,นสก,กาสุเลยะลุกิลาอาคูอาคูวะสะวาะะะเนสิโนทัเสเตทัสธากายาสเพนนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันาวันโตยะส,สิโนมุธมนา อภิกรรมุงพิคุณังสมินตังวลังโมทะนามาอภิกรรมุงพิคุณังสมินตังวลังสมานามหาสมานามาสุมานุสามานุสุตามาคิดถาปะทูศิกาอาคูอาคูมานปะทูสิกาอาทาคูหาลโยเทวายิจโลหิตะต วาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวเทวายัสสิโนทะเสเต,เตทัศทากายสสาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตมนวันโทยัสสิโนมนธมนาพิกามุงพิกุลังสมิงตังวลังสุกากะลุมหาอะลุนาอาคูเวขานะสาสหโอทาปะ ตะขะยะหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสะทามตาหาละขชามิสกายะจะยะส,สิโนอะนะยังอาคาปะชุนโนโยติสาอภิวัตส,สติ ทัสเสเตทัาสทากายาสาเพรนา,าตะว,ว,ว,วันโนอิทิมันโตจิติมันโตนวันโทยสติโนมมทมนาธิกาุมพิคุนางสมนินตังวะลังเคมียาตุสิตายามากัตถกาจะจะสัตส,สิโนสัมพิตะกาละมะเศรษฐาโสตินามาจะอาละวานิมานะละติโนอาคู คาคูปานะมิตาทะเสเตทัสทากายาสสะเพนะนะตะวน,นิโนอิทิมันโตอิทิมันโตชุติมันโตะนะวันโทยัสสินโนโมุธมนาพิกามงุพามงพิกุน,นังขมินตังวะลงังสัทเถเตเทวะนิกายาสัพเพนะนะตะวน,นิโนนะมันวะเยนะอา คันชุงเยจันเยสัติสาสหาปะปวุธชาติมังคีลังโอะตินนะมะนาสวังทักขีมูทะตะลังนาคังจันทังวะัสิตาติตังสุภิลันสุภา ละหะมาปะละมัตโตจะปุตาอิทธิมันโตสหสันนังกุมาโลตินโสจะโสปาขะสะมินติงวลังสหสะพะละหะมะโลกานังมหาพะละหะาพิตินเะติ อุปป,ปันโนสุติมันโตภิสัมากายโยยะสัตส,สิโสทัสสถะอินสลาอาโคปเจกะวะสะวันติโนเตสสันจะมัชโตอาคาหาลิโตชะลิวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสะพะละหะมะเกมาละเสนาอะภิกามิปัจจกกันนะหัดสะมันทียยงเอทะคันนะหะทะพันทะทะลาเคนะพันธะมันมันทุโวสมันตาปะลิวาเลทะมาโวมุจิทะ โกจินังอิตตัทธะมหาเสโนกันนะหเสนังอะเตสยิปานินาตะละมหจะสรังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโธทนะยันโตวสวิชุโก ตถาสุป,ปัจุทาวติสังกุโทโอะยังวเสจจัจจสัพพังอภิยายะวิววิขิตวานะจังคุมาตะตะโตอะมมันตะยิสัทธา สาวาเกสาสะเนละเตมาละเซนาอาภิกันตาเตวิชาา,าัะภิกขะโวเตจอาปะอาตัปปะมะกุลุงสุตวาภุทะสะสาสนังวีตะลาเคหิปัก กามงเนสังโลมะปิอัชยุงสพเพวิชิตะสังคามาทยาติตาสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ